นี่นี่นี่เลือดเลือดสดสดนะครับ เลือดสดสดนะครับ โอ้เลย
นี
เอ่๊
วัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ
วัตถุดิบของเราเนี่ยนี่หมูครับ
เนื้อหมูครับ
หมู
เราทำอะไรกันดีเดี๋ยว
ประมาณนี้เนาะ สักสามช้อนประมาณนี้ โอ้เหนียวเว้ย นี่เราเรียกลาบเหนียวครับ อืม หอมเลย สวัสดีครับโกเจ๋ง channel ครับอยู่กับผมนะครับวันนี้สวัสดีครับแม่สวัสดีครับทุกคนทีมงาน น้องเบนซ์น้องเบส แล้วก็ต้องเกตครับนางเอกสาวแล้วแม่ที่ขูดมะละกอนะวันนี้แต่วันนี้เมนูเด็ดของเราไม่ใช่มะละกอนะแม่ นี่ เมนูเด็ดของเราอยู่นี่ครับ พี่เปี้ยวทำอะไรโย กินอย่างเดียวเลย อ่าโชว์วัตถุดิบก่อนโชว์วัตถุดิบก่อน
นี่ครับมีเนื้อ
นี่นี่นี่เลือดเลือดสดสดนะครับ เลือดสดสดนะครับ โอ้ นี่นะฮะ เลือดสดสดแล้วก็นี่หมู
นี่
ชูมาเลยชูมาทั้งก้อนเลยยกจากถาดไปเลย
นี่วัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ
เอ้ วัตถุดิบของเราเนี่ยนี่หมูครับ
เนื้อหมูครับ
หมู
เราทำอะไรกันดีเดี๋ยว
ลาบเลือด
ลาบเลือดครับลาบเลือด
ลาบเลือดลาบเลือด วันนี้จะทำลาบเลือดให้กับ คนใต้ลองชิมดูนะ
ครับ
เออ นี่ฮะเครื่องปรุงก็
นี่ไง
อ่านี่ก็จะมีเครื่องนะผักอ่าก็จะมีผักชีอันนี้ผักแพรวนะ
ใช่
อันนี้สะระแหน่
ผักชีผักแพรวสาระแหน่
ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชี
ต้นผักชี
ผักชีไปเรื่อยเนาะผักชีผักชีฝรั่ง
ใช่
อืมนี่ฮะวัตถุดิบเราคือเลือดสดๆโอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับ
เยี่ยมมาก
เออแต่ไม่มีไม่หมดแค่นี้นะ นี่ฮะเครื่องในเครื่องใน เราต้มอยู่บนเตาถ่านอยู่ตรงนี้ นี่ มีพวกหนัง อ่าตับ แล้วก็ไส้อ่อนนะฮะ จะเป็นเครื่องเคียงของลาบวันนี้เดือดพุ่งๆเลยอ่าเดี๋ยวให้น้องเพชรคนเครื่องในก่อนนะครับจะกลับด้านนิดนึง น้องเพชรนี่ก็ฝีมือการทำอาหาร ฝีมือการทำอาหารของน้องเพชรก็สุดยอด จำได้ไหมฮะที่หาดฉางหลางเราแกงส้มคว่ำไปครึ่งหนึ่ง น้องเพชรคนนี้แหละครับ
ครั้งนี้ไม่คว่ำครับเพราะว่ามันฐานฐานมันชัดแล้วครับ
เออโอเค เนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเดี๋ยวขอสับหมูก่อนแล้วกัน น่า ท่าดีนะฮะท่าดี <laughs> โอ้หมูก้อนนี้น่าจะประมาณสัก สองกิโล นะตีว่าสองกิโลได้นะ
ได้ได้ได้โดยโดยประมาณ
อืม เดี๋ยวลาบให้หมดเลยครับ เลือดนี่ก็ประมาณ กิโลนึง นี่ฮะ เลือดก้อนๆอย่างนี้เลยนะเนี่ย เห็นไหม โอ้ เลือดสดๆเลยนะครับ
ต้องลองนะ
ตอนนี้เครื่องในต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่รู้สึกจะนานไปนิดหนึ่งออกดำๆแล้วนี่ตอนนี้ก็มีมือหั่นแล้วฮะ นี่ครับพี่บอลพี่บอลมาช่วยหั่นนะครับวันนี้ดูครับ
สายซอยสายซอย
อ่าสายซอยครับสายซอย พี่เปรี้ยวนี่ก็เดินไปเดินมาอยู่
ไม่รู้ว่าจะซอยถี่หรือไม่ถี่นะต้องดูเองนะ
ซอยยิกยิก <laughs> ไม่ทันนะครับต้องให้พี่เปรี้ยวมาช่วยอีกเขียงหนึ่งแล้วครับตอนนี้
ใช่ใช่
เออ ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมมุงมิ้งมุงมิ้งหน่วยตามันก็เห็นครับไม่ก็เห็นหน่วยตา
เออ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วเวลาถ้าเกิดว่าพอค่ำๆแล้วตาตามันจะลีๆไงไม่รู้ใช่ไหม
จะมุงมุงมิ้งวองเวงวองเวง
เออ เออเข้าท่าเข้าท่า
เออ
นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศรวมๆนะวันนี้ก็ไม่ได้ จัดอะไรก็นั่งกินกันอยากจะทำลาบเหนือให้คนใต้กินดู ว่าเป็นยังไง ลาบเมืองแพร่นะครับ เมืองแพร่แห่ระเบิด
ลาลา
ดูดูความสดของนี่เลือดเห็นไหม นี่
นั่นนั่นเปรี้ยว
นี่
เอาเปรี้ยวก็ได้
หลังจาก หลังจากเราลาบเสร็จเรียบร้อยเครื่องในเราก็
เด็ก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 ได้ไหม
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมทีนี้มาถึงขั้นตอนการปรุงเลยพี่คอย
ตุ้มต้องตุ้มต้อง อ่ะ
เราใช้นี่เลยเนี่ยเห็นไหมเลือดสดที่เราเหลือนี่
ครับ ผมกี่บาทไหม
เราตัก
อ๋ออันนู้นกันใช่ไหม
ตักเอาแต่น้ำมาก่อนนะครับ
อันนี้พันหนึ่งนู้นจับเลย
เนี่ย อืมประมาณนี้เนาะ สักสามช้อนประมาณนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราจะใส่เกลืออืม เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำปลานะครับเราต้องละลายเกลือก่อน อันนี้เอาเอาแค่หนึ่งช้อนก่อนนะหนึ่งช้อนก่อนเนาะ
โอ้ย
อืม เนี่ยเราละลายก่อนพี่คอย
วิ่งอ่ะ
ลาบนี่จะใส่ไอ้น้ำปลาหรืออะไรไม่ได้เลยเราต้องใช้เกลืออย่างเดียวอืมเนี่ย เห็นไหม ต้องละลายละลายเกลือก่อนแล้วถ้าเกิดกล้านะเนี่ย จิ้มอย่างนี้เลยว่าเค็มไหม มายังไม่เค็ม เติมครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่า เราถึงว่าเนาะ
ทำกินกันเอง
อืมทำกินเอง อืมบ้าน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 เนี่ยต้องคนอย่างนี้ครับ ให้นี่น้ำลายเกลือละลายแล้วเสร็จปุ๊บ นี่เลยที่ผมอยากจะ อืมขอแกะก่อน เนี่ยฮะ พริกลาบ พริกลาบลุงอินนะครับ อันนี้ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ โปรโมทให้หน่อยหนึ่ง มา อันนี้เดี๋ยวเราลองใส่ดูก่อนเนาะว่ามันอันนี้แค่ไหนนะ เดี๋ยวกลัวจะเผ็ดไปนะครับเดี๋ยวเขาเติมเอา อีกสักนิดก็ได้ นะ น่าจะได้เนาะ อืม แค่นี้นะครับ อืม เนี่ย แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะค่อย เอาเลือดเนี่ยคลุกคลุกคลุกกับ อย่างนี้เลยนะฮะ คลุกไปเรื่อยๆเพื่อให้มันเข้ากับเนื้อที่เราลาบนี่ ลาบเลือดตอนแรกแหละ นี่ฮะ อืม เนี่ยเหนียวมากเลยนะครับเนี่ย อืม ถ้าเกิดว่า ยังเหนียวไป เติมเลือดนะครับอืมนี่ เนี่ย เติมเลือดเพื่อที่ให้เครื่องมันเข้ากันนะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
อืม
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
นี่ฮะ ผงปรุงรสนะใส่ไปสักนิดก็ได้ครับ ผงปรุงรสนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับเดี๋ยวหัวล้าน
ตัวนี้ลอยวันนะ
แล้วก็ ปิดยี่ห้อกันนะ ไม่บอกอายิโนโม พอนะครับอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวหัวล้านครับ ญาติชิมนิดนึงแล้วกันนะ นิดนึง
เดี๋ยวจิ้มไหมจิ้มไหม
อืม อีกนิดนึง อืมจริงอร่อยแล้วนะ แต่ว่าไม่เผ็ดเอาเผ็ดอีกนิดไหม
ตายไม่เลยแต่
แล้วแต่ก็เจ๋งกินรสชาติ
อ่า สักนิดแล้วกัน มาจากนั้นนี่เลย เห็นไหม ใส่เครื่องในเลยนะครับอืม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยทีนี้ ต้องเอาให้เข้ากันก่อนนะ อืม นี่นะ อือนะขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็นี่เลยพี่คอย ผักชีต้นหอม
ชี โอเค
ผักแพรวยำอยู่นี่หมดแล้วเนี่ย ผักชีต้นหอมผักแพรวสะระแหน่ อยู่นี่หมดแล้วครับ ใส่ไปเลยนี่ นี่ฮะ นี่คลุกครั้งสุดท้ายนะครับ เขาเรียกว่าพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ อืม อืม นี่เลย อืม โอ้เหนียวเว้ย นี่เราเรียกลาบเหนียวครับเนี่ย อืม
นี่นี่นี่
หอมเลย
นี่
อืม อืม สุดยอดครับสุดยอด
นี่
อืม พี่คอยชิมดูไป ชิมดูชิมดู
มันส่งหลุมนะ
ช้อนดีกว่า
เอาช้อนมาช้อนมาพี่คอย โอ้ย นะดูดูดูเดี๋ยวตักก่อน อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยจริงนะ นะ พอดีเลยอ่ะวันนี้
อืมโอเค
อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปคั่วให้ผัดให้สุกสักครึ่งหนึ่ง
โอเค
ให้ให้ไอเด็กๆได้กินกัน
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสจัดอีกทีหนึ่งของเรา
โอเค
นะโอเค
รสชาติ โอเค
ได้ไหมได้ไหมต้องต้องเพิ่มอะไรไหมไม่ต้องแล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดอืม มาแล้วครับลาบเลือดครับ ลาบเมืองแพร่ครับนี่พี่จ๊อบมาแล้ว ต้นคนกินเอาลองชิมหน่อยนะครับ เออนี่ฮะก็เขียวด้วยนะครับมาแล้ว
ผมได้ครับผมได้ครับ
มาอันนี้ผัวเนียนนะครับอันนี้ผอครับผอนี่ผอผอผอโอครับ
ผ่านครับโอเคครับ
เออแต่นี่ผออุผออุ
ได้เลยได้เลยอ่ะชิมเลย
เอาลองชิมดูพี่จ๊อบอ่ะปันปือ
จริงๆต้องกับเหล้าขาวเนี่ย
อ๋อ เอ๊ะเป็นไงเป็นไง
ชิมเลยชิมเลย
เออ
นิ่มมาก
ลาบเลือดอ่ะอยากกินไม่ใช่เหรอ อืม
สุดอ่ะ
นะสุดไหมผ่านนะ
ผ่านผ่าน
เอ อ
จัดจ้าน
ก็เขียวกินดิบไหม ทานดิบไหม
ไม่เอาครับผม
ไม่เอาเหรอแล้วชิมชิมชิมคั่วยังแบบคั่วแบบสุก
อร่อยอร่อยครับอร่อย
เออ
เอาเป็นขาแถมแถม
ให้ เออแถมแถม ให้ให้ให้ผอชิมดิบสักคำไม่เอาเหรอ อ๋อ
เราจะละแหน
งั้นเอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า
แหน จะละแหนก็ได้
การชิมสุกชิมสุกนี่แบบสุกนะครับแบบสุกนี่เรา
ลาบคั่วอร่อยอร่อย
เราผัดมาก่อนหน้าแล้วนี่
นี่ลาบคั่วอร่อย
อ่าให้โกเขียวจัดสักทีก่อน
อ่าลาบคั่ว ลาบคั่ว
เออเดี๋ยวแล้วช้าๆเออ
อันนี้สุกๆเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อร่อยครับผม
ได้นะ
ชอบชอบ
เอาผอชิมให้ผมสักคำหนึ่ง
อันนี้นะครับ
อืม
ลาบคั่วนะ ลาบคั่วนี้ได้กินตอนที่ไปเชียงใหม่เนี่ยจะติดใจ
เออใช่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 
รสชาติน่าจะ ดีนะครับโอเคนะครับ
เออ
ยกหัวไปได้แล้วเนี่ยนะ
เห็นไหม ลาบเหนือนะแต่ทำให้คนใต้กินนะ
ลาบเหนือ อร่อยมากเลยครับยอดเยี่ยมครับโกเจ๋งครับ
เออผ่าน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 
ขอบคุณมากครับ ไม่ลาบเหนือมันน่ากินแล้วมันคั่วเป็นจานนะ
อืม ใช่ใช่
คั่วเป็นจานเลยจานต่อจานนะ
เออ
มันน่า
อ่ะพี่คอยปิดท้ายรายการหน่อยปิดรายการเลยลูก อืม อ๋อพี่พี่เปรี้ยวอ่ะพี่เปรี้ยวอยู่ไหน
ไหนพี่เปี้ยวเอาห้องน้ำ
อ๋อ
ตามไปที่ห้องน้ำเลย
ไม่เป็นไรให้พี่คอยปิดรายการก็ได้ไม่เป็นไร นี่เลยอ่านี่แบบเต็มสูบเลยของเราเห็นไหม นี่ จริงๆถ้ามีพริกสดทีนะพี่คอยนะ
ใช่
เออ
พริกสดหน่อใช่ไหม
เออฮะ
กระเทียมมากระเทียมด้วย
เป็นไงเป็นไง เออ อ่ะพี่เปรี้ยวมาลองดู
เดี๋ยวนี้โอเคอร่อย
อืม
อ่ะพี่เปี้ยว
อันนี้เราตั้งใจทำตั้งแต่กี่โมงเปรี้ยววันนี้
ตั้งแต่ประมาณสี่โมง
สี่โมงนะเออ ดูอะ
อือหือ
เออ
อย่าสั่นอย่าสั่นพี่เปี้ยว
หอมอร่อย
หอมไหมเออ
อย่าสั่น มืออย่าสั่น
ขนาดกลิ่นยังโอเคแล้ว
เออได้ได้ได้
อื
มืออย่าสั่นพี่เปี้ยว
ม
ผ่านนะ
อร่อย กิจกรรมนะ
ขอโทษขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะที่วันนี้มือ
ด้วยนะครับ
วันนี้มือต้องเปื้อนเลือดอ่ะ ใช่ไหม
มือมันลั่นหรือเปล่า
เออ มามามาผมลองบ้างเอา
มือมันลั่น
เออ แหม ไม่ได้ชิมโอ้จริงๆมันต้องกินกับกะหล่ำด้วย นี่นี่นี่เราเราเอานี่เลย
เดี๋ยวพวกนี้ตอนน้องว่าจะจะไปโกนว่าเดี๋ยววัดนู้นเลยเหรอ วัดจำเดี๋ยวมันไม่เลยเหรอ
ตักกินอย่างนี้เลย
ป่าแดงเดี๋ยว
อืมนี่
เก้าบน
กินเป็นเมี่ยงเลยเห็นไหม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 เออกินเป็นเมี่ยงเลย
อืม
ไม่ไม่ไม่จะโบนไม่แต่ว่าลูกว่าไอ้เก้าบน
อืม
ไปโต๊ะก่อนว่าไอ้กัจจากร้านแต่เช้าเลย
อร่อย
เออประมาณเออได้ได้ไปกัน
ไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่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 รู้สิ
วันนี้อร่อยเพราะพี่เปรี้ยวหั่นเครื่องในนะวันนี้
ใช่ใช่อุ้ย
ก็ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพวกเราก็คงจะกินกันไปเรื่อยกันนะพี่พี่เปรี้ยวนะ
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวเราทำให้ดูแค่นี้ก็พอ เดี๋ยว เอฟ ซี จะน้ำลายไหลเยอะกว่านี้ไงก็ ขอโทษทุกคนที่มาดูตอนหลังจากเที่ยงคืนนะ บางทีอาจจะทำให้น้ำลายไหลขนาดผมพูดนี่น้ำลายไหลเลย
โอ้ยเหงื่อแตกซิดเลย
อืมก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อนแล้วกันนะนะพี่ค้อยนะ
ครับผม
เออพี่เปรี้ยวเดี๋ยวเราลา เอฟ ซี ไปก่อนนะ
โอเค
ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอ
โอเค บ๊ายบาย
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะไปที่ไหน
กัน คลิปหน้าใช่
เดี๋ยวค่อยค่อยบอกเออค่อยไปฟิตด้วยกัน
อาจจะไป เออใช่ใช่ก็บอกดีกว่า ปิดปิดก่อน
โอเคนะเดี๋ยวลาไปก่อนทุกคนนะแฟนมาหาก๋วยเตี๋ยวด้วย
คร
ครับผม
ไปลาไปก่อนัทุกคนนะครับบ๊ายบาย
บ ครับ
ครับ
ครับ ครับ บ๊ายบาย